สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ ยามเย็นๆครับ วันนี้พามาชมศรรามครับกินหญ้าครับ แล้วก็ขอขอบคุณ หนึ่งพัน ซับครับ แล้วก็ยอดชั่วโมง สองพัน ชั่วโมงครับ ติดตามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เหลืออีกครึ่งทางครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ บักศรราม ขอขอบคุณอย่างมากครับ นี่ก็เห็นสาวครับคึกใหญ่ นี่ครับ โอ้เห็นสาวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆให้เขาคลอดก่อน <laughs> เขาจองไว้แล้วครับตัวนี้เขาจองไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 กินหญ้ามา มา กินหญ้าเร็ว มาเลย เดี๋ยว ให้เขาคลอดก่อนใจเย็นๆไอ้หนู เดี๋ยวมา มา ครับ เห็น สาวท้องครับคึกเลย เดี๋ยวเราก็ เริ่มจะฝึก แล้วนะครับ จะฝึกตั้งแต่น้อยครับ เริ่มจะเล่นกระบอกครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับยันถึง ผลงานของเขา อ่ากินหญ้าเร็ว กินให้หมดเลยดูครับผมใส่หญ้า <laughs> เร็ว กินเลย นี่ ดูครับ สนใจครับสนใจสาวๆอีกหน่อยก็หาเมียครับ ไปหาแฟนได้ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องวัวเรื่องควายครับ ก็เรื่องเกษตรครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ